กอดทุ่ง ทุ่ง กอดเลยกอดเออ เออรอรอแรงรอแรงเออ บายบายหน่อย เออ <laughs> เออ อยู่กับลูกสาวคนโตนะครับวันนี้ น้องต้นอ้อครับผม มามาลูกมา เอา นี่ครับลูกสาวคนโตนะครับสวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family Srithaphthai นะครับผม นี่ลูกสาวคนโตนะนี่ อ่า น้องต้นอ้ออ้าวมา มาสวัสดีสวยเอานิ่ง สวัสดี สวัสดีสวย สวัสดีภูเขาลงสวย ย่อเข่าดีสวย ภูเขาลงสวย สวัสดีเนาะ เสียงหน่อย เสียง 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 เสียงไหม เสียงดิเสียง เสียงเหรอ เสียงนี่ลูกเสียงเสียง เสียง เสียงหน่อย เสียง เอ๊ะเสียง <laughs> อ่ามาครับผม ตอนนี้ก็ หลังจากที่ถ่ายท้องนะครับ ก็ถ่ายประมาณ สองสามวันนะครับผมนี่ก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับผมอาบน้ำได้แล้วนะครับมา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  มาลูกมา อ่าพรุ่งนี้จะไปตรวจสุขภาพครับผม น้องต้นอ้อนะครับมา เร็วเร็วเร็ว มา มามามา โอ้สุพรรณษาลองตามแล้วมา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  มามามา มาได้ยินเสียงพ่อนะครับสุพรรณษานี่ ถ้าปล่อยมานี่เป็นเรื่องเลยฮะเฮ้อเดินหน้าไป เฮ้อ เก๋เก๋เก๋มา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  มามามาเดินมามา มามามาเออมามา มา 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 ดีมากลูกมามามา เดินเดินเดินมามามา มาเออมา มา มา หุ่นดีนะครับต้นอ้อ ไม่อ้วนไม่ผอมแรงครับผม มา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  มา เบนเฮ้อ เบนเดินหน้าไปเฮ้อเฮ้อเออเฮ้อ เฮ้อเบนไปเออ เออ มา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  ได้ยินเสียง น้องสาวนะครับมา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  มาเร็วมาเร็วมา มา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 พะวงพะวง มามามา เยอะ มา มา อ่ามาเร็วมาเร็วมา มา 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 มามา มา มาทำมา เอาเอานี่เอาเอามามา เอา เอานี่เอา หอบมาเร็วมามามา หอบมามา มารูปรอมา มารูปรอมามา มาเท่ามามา มาเท่ามามา มารูปรอมา มาเท่ามา มา อ่านี่เป็นการเรียกช้างนะครับผม ซึ่งเป็นภาษาสวยนะครับอ่า ที่เรียกมาตั้งแต่โอ้ ฝึกพ่อใหญ่ตั้งแต่อยู่ใหม่ๆนะครับผม อ่า ภาษาสวยนะครับเท่านะครับเท่า มาเท่ามามาเท่ามานะครับผม นี่เป็นการเรียก เป็นภาษาสวยนะครับซึ่งแปลว่าเท่านี่แปลว่า ใหญ่นะครับใหญ่ พ่อใหญ่แต่แต่เดิมนี่จะเป็นช้างที่ใหญ่มากนะครับผมตอนหนุ่มๆนะครับใหญ่หนาบึกนะครับ อ่าใช้เรียกเป็นภาษาสวยว่าเท่า เท่าแปลว่าใหญ่นะครับผม ไม่ได้แปลว่าอย่างอื่นนะครับเท่านี้แปลว่า บางท่านคิดว่าแปลว่า อายุเยอะหรือแก่นี่ไม่ใช่นะครับเท่านี่แปลว่าใหญ่นะครับผม มาเท่ามา มาเท่ามา หอบมาเร็วมามา หอบมาเท่ามา พ่อใหญ่นี่ เริ่มอ้วนแล้วสั่งไม่ค่อยมานะครับ มาเท่ามาต้องใช้เสียงครับผม มาเท่ามา มาเท่ามา เออมามา มารูปรอมา มาสุดรอมา เออมามาเท่ามา มาอีกมา เออมามามา เออมามา เออมา ดีมามา สง่ามากครับผมมามา อ่าหลังจากพาต้นอ้อเดินนะครับพ่อใหญ่ก็ ช่วงนี้ต้องออกกำลังกายบ่อยๆนะครับพ่อใหญ่ครับผม อ่า มาเท่ามา เออมา มามาลูกรอมา มา ดี มาเท่ามา เออมา มา มาเท่ามา หล่อมากครับผมมุมนี้ มาเท่ามา มากี่ไหม เต็มงงเต็มปากยังแวะอยู่พ่อใหญ่นี่ เร็วมา ดีมา มามาเท่ามามา เออมา มาเท่ามาลูกเรามา เฮ้ย บีมบีมมานี่กันบีม มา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  มามา มามา อ้าวเดี๋ยวให้น้องบีมถ่ายภาพไปหน่อยครับมามามา มา มารูปรอมา อ่าพ่อใหญ่จะจะยังหล่อเหมือนเดิมไหม เออพ่อใหญ่เอ้ย สาธุสาธุสาธุ งานจัดการเรื่องรูปรอ เอ็นเฮ้า เฮ้ยกสูง เอา
นี่ครับโอ้โห ยังอยู่เหมือนเดิมครับ
ยกสูง เอา
โอ้โห ยืนได้สบายครับผม อือหือ สวยงามมากครับ
เอา
โอ้โห ยังอยู่เหมือนเดิมครับ อือหือหวาดเสียวมากครับท่านี้ โอ้
พัดบา พัดบาสู้
หวาดเสียวมากครับ
พัดบา เอ็ดคาราบาว
โคตรสวยมากครับ
สุดยอดไหม ไอ้อุ้มอีกทีเนาะ
หวาดเสียวมากครับผม
อุ้มอีกทีเนาะ เดี๋ยวอุ้มน้องบีมบ้างเนาะ
โอ้เอาไม่เอาครับ
ฮะ
กลัว
มามา เอ้บ่เปาะบ่จ้ว ไอ้ไม่ท่าบ่ เอ้ตัวมา ถอย กดเท่า กด
อือหือ
สูง
อู้ อู้
กดขับไป
ให้ผมไปอุ้มให้ผมไปโดนอุ้มนี่อุ้ม ไม่กล้าหรอกครับ
กลัวอะไร เอาเดี๋ยวพ่อจะอุ้มเองไหม สูง สูง กอดเออกอดเออ เออรอรอแรงรอแรงเออ bye bye หน่อย เออ เออ ใจสั่นตุ๊บตับตุ๊บตับ ควันบิม เออกลัวอะไรพ่อใหญ่ไปเข้าไปยกมือไหว้ก่อน เอายกมือเข้าไปใกล้เอา ไหว้ลงไปเออ ขอบคุณครับด้วย เออ มาทำมา ไป ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนาะ อ้าวเฮ้า เอาไหมเองไม่ไม่ไม่กดไหมวะเฮ้า
ลืมลืม
เอา
อ่ะหนึ่งสองสาม
บนสูง action บนสูง สูง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ครับผม ในช่อง Family สีไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ